ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ เพื่อนๆทางไลน์ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเสนอขายรถ10ล้อนะครับรถ10ล้อท้ายลาดครับผม ตัวนี้ขึ้น200ได้นะครับเป็นเหล็กราง5นะครับ เหล็กขอบนี่เป็นราง5นิ้วนะครับ ด้านในเป็น6นิ้วครับผม5สอด6นะครับ ลักษณะการสอดครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ท้ายแข็งหัวแข็ง หาเพิ่งต่อมาไม่กี่เดือนเองนะครับ นี่ครับสมบูรณ์นะครับไฟออกทุกหลอดครับ ไฟท้ายออกทุกหลอดนะครับ ยางนี่ก็ถือว่า 70-80% ทุกเส้นนะครับ นี่ครับ สภาพยาง ดูคัสซีครับ มันวับครับผม เปิดประตูให้ดูข้างใน นี่ครับ เป็นหัว JCM นะครับ เกียร์เข้าง่ายครับ ประตูแน่นดีครับดูสังเกต นะครับ ประตูเปิดง่าย เครื่องดีมากครับติดทีเดียวชึ่งเลยครับ สภาพหัวเก๋งครับ คัสซีแบตเตอรี่คัสซีดีมากครับ ตัวนี้เป็นรถเพลาเดียวนะครับเพื่อนๆ เหล็กกลาง5นิ้วนะครับ ทำแข็งแรงครับ นี่ครับชุดเฟืองท้าย เพลาโบกี้ สภาพดีครับ ปกติก็ใช้ลาก200และ135อยู่ประจำนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู รถเครื่องนี้วิ่งทางไกลสบายเลยครับเอาไปไม่ผิดหวังครับมีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ โอเคครับสวัสดีครับ